สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ แนวทางของหลักสิบล่างนะมีอยู่หลากหลายสูตรเลย อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมแล้วก็ FC จะตามที่สูตรไหนนะคะ เพราะแต่ละสูตรอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีบางสูตรเท่านั้นที่มันมีตัวชน บางสูตรก็ไม่มีตัวชน ใครจะเห็นภาพลักษณ์ของสูตรไหนที่เราชอบเราก็ใช้สูตรนั้นนะคะ อันนี้มาดูระยะยาวนะคะของหลักสิบล่าง คลิปนี้จะวาง <coughs> คลิปนี้จะวางให้แค่ สูตรเดียวนะคะ สูตรค่อนข้างยากนิดนึงนะท่านผู้ชมอาจารย์บอกไว้ก่อนสูตรยากนะ แต่ว่ามันก็มีอยู่ตัวเลขอยู่แค่2ตัว เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก2 3อาจารย์คำนวณมาได้ที่2กับ3มันจะมีตัวเลขอยู่แค่2ตัวนี่แหละ2บวก1นะเป็น3เดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะสไลด์ให้ดูนะคะ ที่มาที่ไปของตัวที่อาจารย์คำนวณมาได้นะคะ สูตรยากเลยแหละ2 3มา2ตัวเลยเนาะแต่เราเอานี้หลัก10นะเอาเลข2เป็นงวดที่1ต่อไปนะคะงวดที่2งวดที่ออก51เลขที่คำนวณได้คือ4 5 2งวดเอ้ย งวดที่3งวดที่ออก50ล็อกเดียวกันเลย4 5 มันมีโอกาสมาตัวเดียวกันนะคะหลักสิบ ซ้ำและ2งวดเลยนะ4 5 4 5แล้วก็2 3 5 1แล้วก็50 4กับ5 5 0ต่อมานะคะ งวดที่4ตัวเดียวกันนะคะ4 5ออกมาที่5 4ต่อไปงวดที่5งวดที่ออก3 2คำนวณมาได้3 4 2ตัวมาตัว หลักสิบเราต้องการแค่ตัวเดียว จะมาที่สูตรไหนเนี่ยแหละ3 2ต่อไปงวดที่6 3 2แล้วก็ตัวเดียวกันเลยฮะ5 5 5แล้วก็3 2แล้วก็3 6ก็ล็อกเดียวกันเลย3กับ4งวดที่7 3 6แล้วก็ไป8 5เลขที่คำนวณมาได้ก็คือ7 8ต่อไปงวดที่8งวดที่ออก06เลขคำนวณมาได้01ต่อไปงวดที่9พอ06แล้วก็87เลขที่คำนวณมาได้ก็คือ89ต่อไปงวดที่10 89แล้ว20คำนวณมาที่12หลักสิบเลข2ต่อไปงวดที่11จาก20ก็เป็น06 06แล้วใช่ไหมงั้น06อีกรอบที่2 90อันนี้มันเป็นเลขระยะยาวเนาะสามารถเห็นทางเลขแบบ ว่ามาซ้ำได้อะไรได้เป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะสำหรับ คลิปนี้เนาะ06ต่อไปงวดที่12 06แล้วก็มา91ตรงนี้ได้89ต่อไป อันนี้ดูงวดที่13เมื่อที่ออก26คำนวณมาได้ที่23ออกมาที่26เลข2งวดที่14 50 56หลักสิบที่เราต้องการเลข5ต่อไปงวดที่15จาก50แล้วก็มาที่63หลักสิบที่เป็นเลข6เนาะ63อันนี้ได้56ล็อกเดียวกัน5ไปแล้วอันนี้มา6ต่อไปงวดที่16 34ออกมาที่31 สองตัวนี้เดินดีระยะยาวนะ ตัวเลขก็แปลกประหลาดออกไป จากที่เราเคยคำนวณมาได้ งวดที่ 17 ก่อนเนาะงวดที่ออก58 45 ต่อไปงวดที่ 18 งวดที่ออก 67 เอ้ยไม่ใช่นะคำนวณมาได้ที่ 67 ออกเบิ้ลนะ 77 ก็ยังเข้าอยู่ 77 ต่อไปงวดที่20งวดที่ 19 67 เหมือนกัน ออกมาที่ 61 ต่อไปนะงวดที่ 20 เลขอะไร เดี๋ยวเรามาคำนวณด้วยกันนะคะ ตัวแรกเลยเราจะใช้ แสน ศูนย์ บวกกับ 10 บน 9 10 ล่าง 6 10 บน 9 10 ล่างร้อยครั้งที่ 1 9 2 9 3 27 10 ครั้งที่ 1 5 2 10 ร้อยครั้งที่ 2 5 5 2 10 แล้วก็ร้อยหน่วยครั้งที่ 2 1 คูณ 2 ได้ 2 ต่อมาก็เป็น ร้อยครั้งที่ 4 4 4 4 16 หน่วยครั้งที่ 4 6 4 24 แล้วก็ตัวสุดท้าย 4 คงที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตำแหน่ง 10 ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตำแหน่งถูกต้อง ทำการบวกกัน 0 กับ 9 กับ 6 เป็น 15 5 กับ 7 เป็น 12 2 2 เป็น 4 4 6 เป็น 10 4 กับ 4 ก็เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 โอเค คำนวณมาได้แล้วที่8กับ9รอผล หลักสิบล่างแบบตัวเดียวที่คำนวณมาของเก่าที่ได้6งวดนี้ได้0อาจจะเป็น890ไหมนะแล้วก็อีกอันหนึ่ง0ก็3แล้วยังมีแบบ3ตัวนะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆไล่ให้อยู่ที่ใครจะชอบนะ สูตรนี้เห็นไหมคะค่อนข้างยาก ใช้ถึง3 6 9 10ตำแหน่งในการบวกกัน ตามนี้6กับ9เป็น15 5กับ7เป็น12 2กับ2เป็น4เป็น10 4กับ4เป็น8บวก1เป็น9ตามนี้เลย ได้8กับ9ถ้า8กับ9อาจารย์ก็ เอนไปทางแนวทางของเลขคี่ชอบเลข9หรือว่าถ้าใครจะ วัดไปเลยเนาะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็จะเป็น85หรือว่า95ไม่ต้องสนแต้มนะ นี่ เพราะว่าอาจารย์งวดนี้ให้วิ่งที่5ตามนี้เลยนะคะ85 95อยู่ที่คนชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบ8กับ9ก็จะเป็น05หรือว่า0 0 5หรือว่า35โอเคตามนี้ เดี๋ยวลดหน้าจอทุกท่านได้แคป คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ